จุบ อู้ กบตบกบผูครับพี่น้อง ตูกบผูใหญ่ แต้มแหลกแหกหมานครับไปครับหมันหมันจุบอืม
ในการเลยครับ
อุ้ยจับได้
อืม
นี่ครับพี่น้องกบผู <laughs> นี่ครับหมันหมันครับ นี่ครับ
เอาเด้อ
จุบนี่
ตัวที่หาของเราครับพี่น้อง
พี่น้อง กบผูอีกแล้วครับพี่น้องนี่เห็นบ่ดำๆ ครับ จุบ นี่พี่น้อง
นี่ ไกลๆนะครับ
จุบโอ้ยกบแม่ไง
กบแม่ไงโอ้โห
โอ้ตัวแรก กบแม่ตัวแรกครับพี่น้องตัวที่ตัวที่เก่าครับนี่ ในตัวแม่ครับ
ตัว ตัวที่เก่าครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ย
นี่ครับ จุบ
กบแม่
โอ้
อ่อนครับครับพี่น้อง
ดึงดึงดึงเอากล่องไล่อีกแล้วพี่น้องเอามาเสียเสียข่อย
ของเรา
เรียกอันนี้ยังไง
นี่ครับ
โดนฝนหลายเพิ่ม
ครับ
ของไล่ครับ
เฉียดน้องวู
โอ้ตัวที่เสียของห้องมาแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับน้อง ฝนตกแห้งครับช่วง ช่วงประมาณห้าโมงครับ ออกหา ไต่กบครับน้องไปงานก็ เวลาประมาณเกือบจะสองทุ่มแล้วครับ ฝนตก ครับพี่น้องไปดูน้ำกันครับว่าสิมาประมาณ เนี่ยพี่น้องตัวเล็กแห่งหมานเฮา อ่ะ
บ่กล้าจับครับบ่กล้าจับครับ
เป่าจับบ่ เอามาจับไปพี่มาถ่ายพี่
เหยียบอยู่หลัง
เนี่ยพี่น้องเห็นบ่
หลังโคนนี้เลยครับพี่น้อง
นี่มามา นี่ จุบ อู้ กบตบกบผูครับพี่น้อง ตูกบผูใหญ่ แต้มแหลกแหกหมานครับไปครับหมันหมัน
ในการเลยครับ ไปหนึ่งกันต่อครับไป
พี่น้องเห็นตาแบบแบบ
นี่ไงมันน่ะ
เห็นตายังแบบแบบครับพี่น้อง
ที่ว่าก็มาแล้วก่อน
เนี่ยพี่น้องพอแล้ว
ไปเลยพี่น้องตัวที่สองครับ
นี่พี่น้อง จุบอืม อุ้ยจับได้
อืม
นี่ครับพี่น้องกบผู <laughs> นี่ครับหมันหมันครับตัวที่สองมาไกลเติบครับ หมันหมันครับผม
ไปลุ้นตัวต่อไปครับ
นี่พี่น้อง นี่ครับ งมในน้ำ โอ้ตัวที่สามของเราครับพี่น้องหมันหมันครับผม
ตัวที่สามนะครับ
กบหน้ากบตบกบตัวผูคือเขา
ไหนครับ
ครับพี่น้องฝนก็ดินแห้งขึ้นแห้งขึ้นเรื่อยๆพี่น้องกำลังมวน
หาตัวครับหาตัวต่อไปตัวครับ
ครับ
อู้
น้องเห็นแล้วตัวนึง ยังเลยคอยบักเป่าอู้
ฮะ
นี่ยังแห้งกี่ล่ะ
ไปแล้วป่ะ
เนี่ยเนี่ย หมอพระพี่น้องข้างตู ได้แหละหาใส่กันเด้อ
มึงกัน
แล้วใช่แล้ว
เนี่ยน้ำตื้นเติมอยู่
ใช่แล้ว
มันก็ตัวละลาย
เนี่ยพี่น้อง กองไล่ ทีมกองไล่
ข้างใน
กองไล่ครับพี่น้อง
โอ้เสียดาย
ดินเต็มเลยครับขอโทษด้วยครับ
มันพอกันมันสามมันจะขี่ดี
พี่น้อง
นี่ครับ
ตัวที่สี่ครับพี่น้อง ขนาดครับก็ผูคือเก่า
มาครับไปรุ่นตัวต่อไปต่อครับ คุบไปได้ดอก
กล้องไล่บ่
มาครับพี่น้อง
กล้องไล่บ่
บ่ไล่บ่ไล่ไปเลย
พี่น้องมา มาครับพี่น้องผู
ตัวที่หาครับ
ถ่ายใกล้ๆ เนี่ย
เอาเด้อ
จุ๊บ นี
ตั่วที่หาของเราครับพี่น้อง
พี่น้อง กบผูอีกแล้วครับพี่น้องนี่เห็นบ่ดำๆ
นี่วะ ดำ
นั่น กบกำลังออกครับพี่น้อง
ไปรุ่นตัวต่อไปด้วยครับ
ตัวที่ห้ามันหวานครับผม่
นี
น้ำตาหนึ่งอยู่หันเป็นตากบหรือตา นี่แม่นกบเอา กดแล้วกดถ่ายแล้ว
นี่ก็ตาดีแถว เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้กบกบงามพี่น้อง
ครบครับ
อาแต่นี่ เป็นตัวที่เท่าไหร่ตัวที่เจ็ดเอาไทยไกล
นี่ครับตัวที่เจ็ดเนี่ย นี
ไหนเด้อ
่
ครับ จุ๊บ นี่พี่น้อง <laughs> ตัวที่แรกเริ่มไทยครับพี่น้องตัวที่หกเริ่มไทย
ตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ดนี่ตัวที่ไหนเนี่ย
ตัวที่แปด
นี่พี่น้องนี่ตัวที่แปดครับ
ตัวที่แปดนะครับ
กล้องไล่ครับพี่น้องพี่น้อง
โดนฝนครับ ฝนนิ่งใส่ครับ
ฝนกันดิ้นปอกปอกแปกปอกแปกอยู่ครับพี่น้องมันมันครับผม
เป็นตัวที่เก้าครับ
เชื่อตุน
นี่ครับพี่น้องเจอแล้วครับ โอ้ว่าเจอแล้วครับพี่น้อง
ไปไป นี่ครับพี่น้องนี่นี่ก็กล่องเฟี้ยงครับ อืม
หัวครับเห็นหัวป่ะครับ
เงียบมา ปึ๊บ โอ้เนี่ยครับกบผูแล้วครับ
นี่ตัวที่เท่าไรแล้วเนี่ย
นี่ครับ ตัวที่แปดครับ นะครับมันๆครับนี่ได้ตะกับผูครับพี่น้อง
นี่นะคร บ ไอ้
นี่ครับ
รุ่นตัวที่เก่าครับ
ลงละ
เจอแล้วครับพี่น้อง
เอาผมเด้อ น้องพี่น้องไทยไป
นี่ครับพี่น้องเอ้ย
นี่โอ้กบเมียกบเมีย
กบเมียครับกบเมียนี่ ไกลๆเลยครับ
จุบโอ้ยกบแม่ไง
กบเมียไงโอ้โห
โอ้ตัวแรก กบแม่ตัวแรกครับพี่น้องตัวที่ตัวที่เก่าครับนี่ ไอตัวแม่ครับ
ตัว ตัวที่เก่าครับพี่น้อง
โอ้ยมันหมัน
มีครบสิบตัวปะเนาะวันนี้
นี่ครับ ครับพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่ดีครับมึง ดำคลือเลย ครับพี่น้องมันมันครับผม
เป็นรุ่นตัวที่สิบครับ พี่น้องครับเจอเราตัวหนึ่งครับมันมุดครับ
อยู่ลงหมองเลย
อ่าลงหมองครับพี่น้อง
นี่ได้
เอาเจอแล้วครับ
พี่น้องพี่น้อง
คือเบา
ไปครับไปครับ
นี่แล้วโอ้ย
ไปมึงไกลๆครับ
โอ้ยตัวเมียออกแล้ว
กบเมียครับพี่น้องกบเมีย
ทิ้งไป
สองตัวแล้ว
นี่
นี่ครับโอ้ย
นี่ครับ
ทิ้งจัดดี
กบเมีย
โอ้
ก่อนครับครับพี่น้อง
ตึงตึงตึงเอากล่องไล่อีกแล้วพี่น้องเอามาเสียเสียข่อย
ของเรา
เรียกอันนี้ยังไง
นี่ครับ
โดนฝนหลายเพิ่ม
ครับ
ของไล่ครับ
เขียดน้องวู
โอ้ตัวที่เสียของห้องมาแล้วครับ
ครับไปมีคนมาแล้ว
เป็นตัวสิบเอ็ดด้วยครับพี่น้องดูกันเลย
ครับยัง ครับพี่น้อง ผมหอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ปีประตูครับพี่น้องปุ๊บ เห็นไปแล้วครับเห็นปะ ครับพี่น้อง แต่ไปกบขู่ครับไปกบแม่สองตัว แต่ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องหนาวกันหนาวฝนกระตกแห้ง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ กไปซ้ำนี้ได้ครับพี่น้องกับหมานกบครับสิบประมาณสิบกว่าตัวครับนะครับพอกันคลิปหน้าได้ครับสวัสดีครับ